มสุขภาพจิตนะครับได้ชี้เห็นที่ชัดว่าเรานั้นมีปัญหา ที่น่าห่วงใยนะครับว่า ผมว่าคนในวัยทำงานนะครับคนในวัยทำงานในปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ป่วยทางด้านจิตใจนะครับมากกว่าป่วยทางร่างกายแล้วนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่า ผู้คนในวัยทำงานนั้นเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนแอและเปราะบางนะอย่างมากนะครับจนได้ลุกลามนะจนเป็นปัญหาสังคมนะที่น่าสะเทือนใจมากครับ จากตัวเลขนะครับของกรมสุขภาพจิตเนี่ยมีคนในวัยทำงานเนี่ยพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะครับมากถึงปีละ 50,000 คนนะครับแล้วก็ได้ฆ่าตัวตายปีละถึง 5,000 คน เราถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะตระหนักนะครับและให้ความสำคัญกับการดูแลจิตใจของเราและดูแลจิตใจของคนที่เรารักและห่วงใย เราคือบริษัทจิตวิทยาสติครับวิสาหกิจเพื่อสังคมเราเป็นองค์กรที่ได้พัฒนาเรื่องของจิตวิทยาสตินะครับที่จะทำให้เป็นนวัตกรรมที่จะสร้างสุขให้กับสังคมทั้งในระดับบุคคลครอบครัวและองค์กรครับ บริษัทจิตวิทยาสตินั้น เป็นบริษัทที่เราได้สร้างนะครับขับเคลื่อนนะครับหน้าที่หลักของเรา3ประการด้วยกัน อันที่1คือเราได้สร้างโปรแกรมครับ MIO นะเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจให้กับผู้คนในพนักงานในองค์กรนะครับและเราก็ได้ทำหลักสูตรนะครับเรื่องของจิตวิทยาสติที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในชีวิตนะครับให้กับบุคคลและครอบครัวและเราก็ได้ทำการผลิตสื่อนะครับที่จะให้ผู้คนได้ตระหนักรู้ในเรื่องของจิตวิทยาสติเพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกันชีวิตนะครับ และบริษัทจิตวิทยาสตินั้นเราได้มีเป้าหมายกลุ่มเป้าหมาย2กลุ่มใหญ่ๆครับก็คือกลุ่มองค์กรนะฮะเนื่องจากเรามองเห็นว่าองค์กรต่างๆเป็นที่รวมของผู้คนจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นพนักงานในบริษัทนะครับเจ้าหน้าที่ขององค์กรของรัฐนะครับพนักงานในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ของในสถานศึกษานะครับและเราก็ให้ความสำคัญของสถาบันครอบครัวด้วยถ้าครอบครัวของเราอ่อนแอนะครับสังคมเราก็จะอ่อนแอไปด้วยนะครับเราจึงให้ความสำคัญกับการที่เราจะต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวรวมทั้งสาธารณชนด้วยครับผม และสิ่งนี้เองนะครับทำให้เราเห็นว่ามีผมขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างนะครับองค์กรนะครับที่เกิด Impact นะครับได้ร่วมโครงการกับเรายกตัวอย่างเช่น JH อุตสาหกรรมที่โคราชนะครับทางดร.นุชเนี่ยได้นำเรื่องของโครงการ MIO เนี่ยมาสร้างสุขให้กับพนักงานในองค์กรนะครับโดยทำโครงการร่วมกับ Happy Workplace นะครับสร้างสุข 8 ด้าน ปรากฏว่าพนักงานแต่เดิมเนี่ยมีความเครียดนะครับต้องพึ่งเหล้าพึ่งบุหรี่นะครับแต่พอเขาได้ฝึกสติก็ทำให้เขาสามารถสร้างความสุขขึ้นในจิตใจได้นะครับทำให้เกิดการลดเหล้าลดบุหรี่ลดค่าใช้จ่ายทำให้เขาได้มีการเก็บออมมากขึ้นนะครับถึง 6,300,000 บาทใน3ปี องค์กรที่2ก็คือบริษัท EPG นะครับซึ่งบริษัทด้านผลิตแพคเกจจิ้งก็ได้นำเรื่องของจิตวิทยาสตินั้นเป็นพนักงานเนี่ยไปสร้างสุขให้กับพนักงานเขาและตอนนี้ได้ขยายผลไป 5 บริษัทในองค์กรของเขารวมทั้งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะของจังหวัดนะครับก็ได้ทำโครงการจิตวิทยาสติเนี่ยไปสร้างสุขให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและปรากฏว่าตอนนี้ขยายผลไปสู่ผู้รับบริการด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคนไข้ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในชุมชนด้วยครับ และก็บ้านพักคนชราบ้านบางแคนะท่านผอ.เนี่ยก็ได้นำจิตวิทยาสติเนี่ยนะครับไปสร้างสุขให้เจ้าหน้าที่มีผลทำให้คุณตาคุณยายที่เขาดูแลเนี่ยก็พลอยมีความสุขไปด้วยครับตอนนี้กำลังขยายผลไปบ้านพักคนชราในทั่วประเทศนะครับผมครับนอกจากนั้นนะครับ เนี่ยมีหลายองค์กรเนี่ยที่ได้ร่วมโครงการกับเราซึ่งองค์กรประมาณทั้งหมด350องค์กรนะครับ 50,000 กว่าคนนะครับขยายไปทั่วประเทศนะครับทำให้เรามีองค์กรต่างๆอยู่ทั่วประเทศรวมทั้งเรามีพี่เลี้ยงวิทยากรอยู่ทั่วประเทศนะครับ ผมขออนุญาตที่จะบอกกับท่านว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะเราทำอย่างไรครับถึงได้เราเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานี้นะครับเราได้สร้างนะครับเราได้สร้างหลักสูตรนะครับ MIO เพื่อที่พัฒนาให้องค์กรนั้นมีความสุขเราได้สร้างหลักสูตรทางด้านจิตวิทยาสติเพื่อที่จะให้บุคคลและองค์กรนั้นได้พัฒนาโดยการทั้งเป็นหลักสูตรออนไลน์และออฟไลน์นะครับแล้วเราได้สร้างแพลตฟอร์ม e-learning นะครับเพื่อที่จะทำให้บริษัทสามารถหรือบุคคลสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็ร่วมกับพันธมิตรอื่นด้วยนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ได้ ทำ BMC นะครับโดย 3 ส่วนแรกก็คือว่าในส่วนของที่เป็น problem นะครับในส่วนของ solution ในส่วนของ benefit นั้นเราได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ output นะครับ outcome แล้วก็ impact นั้นขออนุญาตโดยอธิบายโดยรวมว่าเราได้สร้าง impact นะโดยการนำเรื่องของจิตวิทยาสติเนี่ยไปสร้างนะครับทั้ง 4 ประเภทนะครับขยายผลไปทั่วประเทศแล้วนะครับในแง่ของบุคคลและองค์กรนั้นเราก็ได้สร้างความตระหนักรู้เนี่ยให้กับผู้คนเนี่ยในองค์กรเนี่ยไป หลายหมื่นคนเป็นแสนคนแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของ value proposition นะครับเราได้มอบคุณค่านะครับให้กับกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือว่าเราได้สร้างความเข้มแข็งนะครับทางด้านจิตใจนะครับให้กับพนักงานในองค์กร และเราก็ได้สร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยชีวิตทางด้านจิตใจให้กับบุคคลและครอบครัวครับและเราก็ได้ส่งมอบคุณค่าผ่านช่องทางหลักต่างๆ4ช่องทางรวมทั้งในเรื่องของสัมพันธ์กับบุคคล กับลูกค้าเราด้วยส่วนที่เป็น Key Partner หลักของเราก็คือสสส.นะครับและองค์กรเครือข่ายภาคีและองค์กรพันธมิตรนะครับรวมทั้งองค์กรต้นแบบของเรานะครับและขออนุญาตอธิบายภาพรวมว่าในแง่ของรายได้ของเราก็มาจากกิจกรรมหลักของเรานี่แหละนะครับเราได้รายได้จากองค์กรที่มาร่วมกิจกรรม MIO กับเราและร่วมหลักสูตรอบรมต่างๆทั้งออนไลน์ onsite และ e-learning นะครับทำให้ ต้นทุนหลักของเราก็คือค่าพี่เลี้ยงและวิทยากรนะครับและค่าบริหารจัดการครับผมแล้วก็เราได้ทำ financial เนี่ย projection นะครับ 5 ปีนะครับโดยในปี 66 67 68 นั้น เราได้รับการสนับสนุนจากสสสนะครับแต่เราต้องการให้ธุรกิจของเรายั่งยืนนะครับเราได้จัดตั้งบริษัทจิตวิทยาสติให้เป็น SC แล้วก็ได้ผ่านการอนุมัติแล้วนะครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เรามีแผนว่าเราจะสร้างรายได้ของเราให้เติบโตขึ้น 2-3 เท่าใน 3 ปีข้างหน้าครับและจะมีกำไรที่เหมาะสมนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยคืนกำไรให้กับสังคมครับผมแล้วก็เราได้สร้าง Impact ในเรื่องของตัวเลขจำนวนคนที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับโดยเราคิดว่าเราจะมีผู้ที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคนนะครับองค์กร 185 องค์กรนะครับแล้วก็ใน 3 ปีข้างหน้าในส่วนขององค์กรเนี่ยนะครับเราขอแบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของเป็นที่ corporate นะครับจะประมาณ 80 องค์กรครับและในส่วนของที่เป็น government ประมาณ 45 องค์กรนะครับส่วนที่เป็นโรงพยาบาลและก็โรงเรียนเนี่ย 30 องค์กรจะเห็นว่ากราฟทางด้านขวามือของท่านเนี่ยนะครับก็จะมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับและในส่วนของบุคคลนั้นเนี่ยในส่วนของที่เป็นครอบครัวจะร่วมกิจกรรมกับเราประมาณ 4,500 ครอบครัว แล้วก็เรียน e-learning กับเราประมาณ 7,000 คนนะครับแล้วก็ฟังพอดแคสต์เราประมาณ 450,000 คนครับและก็การเติบโตทางกราฟเราจะเห็นว่าที่มาของรายได้ของเราเนี่ยจะมี 3 ส่วนด้วยกันครับจะเห็นว่ากราฟวงกลมที่เป็นสีเขียวก็คือรายได้หลักของเราก็คือที่เป็นโปรแกรมมาตรฐาน 60% ก็มาจากการที่องค์กรที่เป็นเอกชนและก็บุคคลนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา MIO และก็หลักสูตรของเรานะครับในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับก็คือองค์กรของรัฐนะครับ 20% และในส่วนที่เราเป็น charity ก็คือ 20% ที่เป็นโรงเรียนและเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรครับผมแล้วก็เราได้สร้าง Impact นะครับเราได้จัดตั้งนะ CEO Council นะครับเราได้จัดตั้ง Volunteer Network เพื่อที่จะร่วมกันนะครับขับเคลื่อนสังคมเนี่ยให้เกิดความสุขนะครับทั้งในระดับครอบครัวและองค์กรครับ ผมในฐานะ ที่เป็นส่วน แล้วก็คุณหมอและก็ทีมงานเนี่ยนะครับคิดว่านะท่านผู้บริหารนะครับท่านโค้ชที่เคารพทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้ผมคาดหวังว่าท่านจะให้การสนับสนุน กิจกรรมของบริษัทของเราเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมอย่างยั่งยืนครับขอบคุณมากครับ
คุณครับขอบพระคุณ